เอาสักแข้งขาเราอ่อนเลย เป็นไงแม่มึง ที่จัดให้แจ๋วไหมน้อง
พี่อนุชา กันที่มากลัวแล้วพี่ พี่อย่าทำกับฉันแบบนี้อีกเลยนะ
การที่มา
ฉันกลัวแล้ว
เธอจำไว้ด้วยเถิดว่า ด้วยสิ่งที่มันเกิดวันนี้ จงจำใส่มันสมองของเธอไว้ด้วย มันไม่ได้เกิดจากความรัก แต่มันเกิดจากความแค้นและความใคร่เท่านั้น เพราะไม่มีวันใด ที่ใจข้าอนุชาติคนนี้จะรับรักเธอจันทิมา เธอไม่ใช่ผู้หญิงในดวงใจ จำไว้ด้วยเถิด วันนี้ฉันจะลืม และจะกลับไปล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาด เพราะหญิงอย่างเธอมันไม่ใช่ผู้หญิงที่สะอาด
พี่อนุชา
ผู้หญิงอย่างเธอ มันเป็นผู้หญิงที่สกปรก สกปรกทั้งกาย สกปรกทั้งใจ จำไว้ด้วยนะ การที่มา ว่าชาตินี้ทั้งชาติ ใจของอนุชาติคนนี้
อนุชา
ก็ไม่มีวันมองเธอ
พี่ทิ้งฉันไว้แบบนี้ไม่ได้นะ
จำไว้
พี่อนุชา
เดี๋ยว ก่อนที่ฉันจะไป แต่ความใคร่ครั้งนี้ถ้าเธอคิดว่ามันสนุกแล้วก็ กดกริ่งโทรศัพท์ไปเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง หก หก สาม หนึ่ง ที่แจ็คคนนี้จะขับรถปรื๊ดเลย จะมาหาเธอที่อยุธยา ฝากไว้ด้วยนะ จำไว้
พี่จะทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ
โชคดี
พี่อนุชาติ ไอ้โง่
ด่าใครนะฮะด่าใคร
ใคร ใครก็อยากอยู่กับดวงเก้าทั้งนั้นแหละ
อ๋อเธอว่าฉันโง่เหรอ
ใจร้าย
ว่าใครก็อยากอยู่กับดวงเก้าใช่ไหม พูดถูกแล้วล่ะ เถียงสักคำไหมล่ะ ไม่ได้เถียงเธอเลยนี่ มีโอกาสแล้วเราได้พบกันอีก หาโอกาสนี้มานานแล้ว ว่าเมื่อไหร่พ่อเบิ้มจะให้เรื่องนี้สักที ว่าจะให้นำชัยเป็นตัวนี้ จะจัดให้จำแบบนี้จำไว้ โชคดี แล้วเจอกัน ไป
พี่อนุชาติ พี่อนุชาติ